บันนะคะรถไฟฟ้าที่มีจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่มาจากประเทศจีนนั่นเองนะคะแต่ใครว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ทำรถไฟฟ้านะคะวันนี้เนี่ยเดินอยู่ที่บูธของ Honda นั่นเองนะคะและเขาก็มีรถต้นแบบคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าจาก Honda นั่นก็คือ Honda e Prototype คันนี้นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะรถคันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่า Honda คันนี้เนี่ยเขาเคยเปิดตัวไปแล้วที่ประเทศจีนนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับรูปทรงภายนอกที่เดินเห็นรถคันนี้ครั้งแรกอะ่ะเดินนึกถึง Honda HR-V อ่ะเป็นรถไซส์ขนาดประมาณ Compact SUV นะคะก็คือไซส์ HR-V นั่นเองแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มันเป็นรถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นตัวกระจังหน้าเนี่ยก็มีการปิดทึบตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ตามหลักการของ Aerodynamic นั่นเองนะคะในส่วนด้านข้างของรถยนต์คันนี้นะคะก็ยังคงเป็นสไตล์อเนกประสงค์อยู่นะคะสังเกตจากพวกซุ้มล้ออะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ตามสไตล์รถอเนกประสงค์เลยนะคะแต่ว่าที่สะดุดตาเดินมากๆเลยก็คือตัวล้อแม็กก็จะให้เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วมาเลยนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สะดุดตามากๆเลยนะก็คือตัวกระจกมองข้างกระจิ๋วหลิวเล็กกระทัดรัดแบบนี้มากๆนะคะจริงๆอ่ะเดือนรู้สึกว่าเขายกมาจาก Honda E หรือว่ารถไฟฟ้าคันแรกของ Honda นั่นเองนะคะก็ดูกระทัดรัดดูแบบเออน่าจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนดีไซน์ในเรื่องของสีสันนะคะเอาจริงๆคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีขาวมุก แล้วก็ด้านๆด้วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สีที่มีการจำหน่ายนั่นเองนะคะอันนี้คือมันยังเป็น prototype อยู่แต่ว่าดีไซน์การตกแต่งเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสไตล์ two-tone แบบนี้นะคะก็ ทำให้ถูกใจวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันต่อเลยค่ะ สำหรับท้ายรถของ Honda e Prototype นะคะอย่างแรกที่สังเกตเลยเนี่ยก็คือในส่วนของตัวสปอยเลอร์เขาเนี่ย เออเอ้ยมันเป็นหลักการ aerodynamic อีกแล้วนะคะก็คือจะเป็นการไล่ลมลงมาเลยนะคะตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ปิดทึบนะเขาจะเป็นรูระบายอากาศแบบนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของหลักการ aerodynamic สิ่งที่ขาดหายไปนะคะนั่นก็คือ ที่ปัดน้ำฝนหลังหายไปอีกแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่ารุ่นเวอร์ชันจำหน่ายจริงเนี่ยจะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้หรือเปล่านะคะในส่วนของไฟท้ายเดือนว่าเขายกมาจาก Honda HR-V เช่นเดียวกันนะคะก็ทำให้รถเนี่ยดูหรูหรามีสไตล์มากยิ่งขึ้นสำหรับในส่วนของชายด้านล่างเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนสีดำ piano black นะคะแล้วก็เนื่องจากเป็นรถไฟฟ้าเนาะก็มีในส่วนของตัวท่อไอเสียนั่นเองค่ะแต่ว่าในส่วนของภายในเนี่ยเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยยังเป็น prototype หรือว่าเป็นรถต้นแบบอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยภายในเนี่ยเขาก็ยังไม่ให้เราเปิดนั่นเองนะคะแต่เอาเป็นว่าเดือนจะมาเล่าให้ฟังละกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย Honda อี เอ็น Series เนี่ยถ้าในประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีอยู่สองสเปคด้วยกันนะคะก็จะมี สเปคที่เป็นรุ่น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะคะ ความจุแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะคะ กับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรุ่น สองร้อยสี่ แรงม้านะคะ ซึ่งจะมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ นั่นก็คือประมาณ หกสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะคะ หรือขับได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการพาชมแบบคร่าวๆของ Honda suv e Prototype แว่วๆมานะคะว่ารถคันนี้เนี่ยอาจจะมีการจำหน่ายในประเทศไทยนะคะกว่านั้นเองเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ผลิตในประเทศไทยด้วยนะคะ